กดเมนูครับ
กดไม่ใช่เดี๋ยวกดตัว E ใหม่ครับกดตัว E ใหม่หนึ่งครั้ง อ่า
ครับ
เมนูเรากดค้างเลยครับผมกดเมนูค้าง ครับทีนี้หาคำว่า ซาวเดอร์ ครับผม
อ๋อ
หาคำว่า ซาวเดอร์
ครับ
แล้วกด enter ครับผม
ครับ
โอเคปั๊บหาคำว่าปรับภาพครับ
หาคำว่าอะไรนะครับ
หน้า จอภาพอันนี้หาอันนี้ครับเลื่อนมาที่คำว่า ซาวเดอร์ ครับผม
ซาวเดอร์นะครับ
แล้วก็กด enter
เดอร์
แป๊บนึงนะมันจะในนี้มีอะไรบ้างครับผม
มี
สัญลักษณ์ปลาขนาดหน้าจอ
ลักษณะปลาใหญ่ครับ
ระดับความลึก กดตัว E หนึ่งครั้งครับผม
ตัว E หนึ่งครั้งครับ
กดตัว ตัว E หนึ่งครั้งแล้วก็กดตัว E หนึ่งครั้งกลับไปหน้าซาวเดอร์ใหม่อีกหนึ่งครั้งครับผมน้ำมันตื้นเกินไปทีนี้มันเจาะกดตัว E กดตัว E หนึ่งครั้ง ทีนี้กดเมนูกดแล้วปล่อยหนึ่งครั้ง ครับแป๊บนึงนะ
ครับ
อันนี้เมนูค้างเดี๋ยวกดตัว E ใหม่หนึ่งครั้งครับกดแล้วปล่อยถ้ากดแช่มันจะมาหน้าหลักกดหนึ่งครั้ง
อ๋อ
กดแล้วปล่อยหนึ่งครั้ง
เมนูหนึ่งครั้ง
แป๊บนึงนะมันจะมีคำ มันจะมีแป๊บนึงนะ จำ ออกบรรทัดหนึ่งสองบรรทัดที่สี่ครับ มันเขียนว่าอะไรบรรทัดที่สี่
สี่ปรับภาพไหมครับ
ใช่ใช่ครับผมเจอหน้านี้แล้วกด enter หนึ่งครั้งครับเดี๋ยวได้เลยกด enter หนึ่งครั้งเจอแล้วเลื่อนลงมาหนึ่งครั้ง
ครับ
ครับแล้วก็กดซ้ายให้ลดกำลังมันหน่อยเพราะกำลังมันมากเกินกับน้ำตื้น ลดทีละนิดนะครับจากตอนนี้มันอยู่20ลดมาสัก17ก็ได้ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวปั๊บแล้วทีนี้กดตัว E หนึ่งครั้งเพื่อกลับไปดูว่าภาพมันเคลียร์หรือยัง กดตัว E หนึ่งครั้ง อีกหนึ่งครั้งครับผม
ครับ
เดี๋ยวลดอีกนิดเพราะว่ากำลังมันมากเกินกับความตื้นกดเมนูหนึ่งครั้ง
ครับ
แล้วกลับที่ปรับภาพเหมือนเดิม
ปรับภาพ
ทีนี้พี่ก็ลดอีกลดให้เป็นสัก15ครับผม
นะครับ
แล้วกดตัว E สองครั้งเพื่อกลับไปดูหน้าเมื่อกี้ โอเคเคลียร์แล้วอย่างนี้เดี๋ยวถ้าเกิดว่าโอกาสเราออกไปลึกกว่านี้ก็กลับมาเร่งได้เหมือนเดิมเพราะตรงนี้น้ำมันตื้นกำลังมันเลยเหลือทีนี้นะครับให้ลดความลึกโดยการกดปุ่ม ขยับหน้าโทรศัพท์ถอยหลังมาอีกนิดนะเดี๋ยวผมดูนิดนึง กดเครื่องหมายลบหนึ่งครั้ง
เครื่องหมายลบหนึ่งครั้ง
โอเคไม่ได้มากไปกดบวกกับหนึ่งครั้ง ได้ประมาณนี้ครับผมเพราะเมื่อกี้อะพอน้ำตื้นอ่ะกำลังเครื่องมันเยอะมันเลยส่งมากเกินไปทำให้ทุกอย่างขึ้นมาเต็มจอเลยครับผม
ครับ อ๋อ อันนี้คือปกติแล้วนะครับ
ทีนี้ ปกติแล้วครับผมแต่ว่าจุดสำคัญเลยเดี๋ยวก่อนจะติดตั้งหัว sounder เนาะเดี๋ยวพี่ลองสังเกตเลยว่าจุดไหนยิงง่ายพอยิงง่ายปั๊บเรา mark เอาไว้หลังจากนั้นเดี๋ยวเราเช็ดพื้นตรงนั้นให้แห้งแล้วใช้ซิลิโคนแปะยึดเลยครับผมเอาไว้ในเรือได้เลยครับ
ครับอันนี้คือผมไม่ต้องตั้งค่าอะไรแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ต้องตั้งค่าเลยครับผมเพราะเมื่อกี้รู้สึกว่าอาจจะไปเผลอไปกดเร่งตัวนั้นขึ้นมามันเลยขึ้นหน้าจอเยอะมาก
อ๋อครับ
ใช่แล้วภาพแรกที่ส่งครับผม
แล้ว ครับ
และภาพแรกที่ส่งมาก็คือหนึ่งจุดดังกล่าวเป็นจุดที่ sounder ยิงไม่ได้สังเกตหน้าดินมันเป็นเหมือนเส้นด้ายเลยซึ่งความลึกขนาดนี้หน้าดินต้องหนาประมาณนี้ซึ่งโหมดนี้ยังไม่ได้ซูมหน้าดินก็หนาแล้วถ้าเกิดเรากดซูมมันจะหนากว่านี้อีกแต่อย่างนี้ถือว่าเหลือเฟือแล้วครับผม
อ๋ออันนี้คือปกติได้แล้วนะครับ
ได้แล้วครับผม
อ๋อ อันนี้พวกนี้คือเชื้ออะไรครับ
อันนี้คือกวนผิวน้ำ มันสามารถตัดการรบกวนได้แต่ว่าสัญญาณเน็ตอะมันไม่ค่อยแรงเวลาสนทนาบางทีผมมองไม่เห็นเนาะแต่สามารถกดตัดได้คือมันจะสามารถตัดกวนได้ครับผมอันนี้สังเกตนะครับบางทีมันมาบางทีไม่มาหนึ่งเพราะว่าจุดที่เราตั้งหัว sounder เวลาเรือเราเป็นคลื่นมันมีการยกเรือขึ้นมาภาพเลยกวนเข้ามาแต่พอเรือจมอยู่นิ่งภาพก็มาใสอีกครั้งครับผม
อ๋อ ครับเพราะว่าตอนนี้คลื่นใหญ่เลยครับ
ใช่พอจังหวะเรือเหินขึ้นปั๊บช่วงตรงที่หัว sounder ปั๊บมันเลยพอเรือตกลงไปตุ้มมีฟองอากาศมันเลยมีกวนผิวน้ำเยอะบางทีมันก็หายไปใช่ไหมครับ
อ๋อ
อืมครับผม
ครับ
ทีนี้เราก็สามารถเปิด2จอได้โดยการกดเพก2ครั้งเพื่อกลับมาเป็น GPS แล้วก็ sounder แล้วก็เลือก GPS คู่กับ sounder ครับผม ครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าที่แล้วอย่างเช่นตอนนี้ซูมอยู่ที่ 0.1 ตอนนี้เราถือว่าเราอยู่ใกล้กองแต่ถ้าเกิดเราต้องการดูเชื้อเต็มๆเราก็เลือก sounder อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเราเดินทางด้วยต้องการดูด้วยเราก็เปิด GPS คู่กับ sounder ครับผม
โอ้ครับอันนี้คือปกติใช้งานปกตินะครับ
อ่า อ่าใช่ครับผม
อ๋อครับ
ครับ
อันนี้พวกนี้อันนี้คืออะไรครับผมครับ
อันนี้คือพวกเชื้อที่เข้ามาในจอครับผมแต่ให้ดีที่สุดนะหัว sounder ตอนนี้เรายังไม่ได้ยึดเราตั้งไว้เฉยๆบางทีมันจะเคลื่อนไปเคลื่อนมามันอาจจะไม่แม่นเดี๋ยวเราต้องล็อกให้มันเข้าที่ก่อนแล้วก็ให้มีน้ำขังครับผม
ที่เป็นเลขนี่คือเป็นเชื้อปลาใหญ่ใช่ไหมครับ
เชื้อปลาถูกต้องอันนี้ยังไม่ได้ปลาใหญ่ปลาใหญ่มันจะประมาณ18 19ขึ้นไปซึ่งนี้เป็นปลาเล็กเข้ามามันเลยเป็นแค่ตัวเลข15ครับผม
อ๋อ ข้างบนนี่ก็คือเป็นปกติ
การกวนการกวนครับผมการกวนผิวน้ำครับ
อ๋อ ครับครับอ๋อ
แต่ว่าดีที่สุดอะเดี๋ยวต้องล็อกหัวซาวเดอร์ให้มันอยู่นิ่งเพราะหัวซาวเดอร์ถ้าเราตั้งอย่างนั้นนะครับมันก็เคลื่อนไปเคลื่อนมามันจะยิงสัญญาณสเปะสปะครับผม
ครับ โอ้อันแดงอันที่แดงแดงพวกนี้นี่คือ
อันนี้ก็คือพื้นทะเล
พื้นนะครับ
ซึ่งพื้นอย่างนี้แสดงว่าเรือเราไม่ได้อยู่ห่างกองถ้าเป็นลักษณะกองนะครับพื้นมันจะเป็นเหมือนกับฟันเลื่อยแหลมๆนั่นคืออยู่ใกล้ตีนกองแล้วครับผมแต่ถ้าเกิดเราปั่นไฟเราคงจะไม่เข้าใกล้ตีนเข้าใกล้กองมากเกินไป ครับ
โอ้อันนี้ผมจอดอยู่ปันหมึกครับ
ครับถูกต้องถ้าปั่นหมึกหลายๆลำหลายๆท่านมักจะไม่ได้เข้าใกล้กองเพราะเราเอาไฟเข้าไปหาครับผม
อ๋อครับครับ
ครับแต่ว่าอย่าลืมยึดหัวซาวเดอร์เนาะเพราะว่าหัวซาวเดอร์มันจะไหลไปไหลมาไหลไปไหลมาที่ท้องเรือครับผม
โอ้ครับครับ
ได้ครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับไม่ติดขัดทักมาได้เนาะแต่ว่าช่วงกลางวันตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึง1 ทุ่มทักได้ตลอดยกเว้นเสาร์อาทิตย์ครับผม
โอ้ครับครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ช่วงช่วงกลาง ช่วงกลางคืนถ่ายเป็นภาพนิ่งส่งมาให้ผมก็ได้เดี๋ยวผมอธิบายเสริมให้ครับผม ครับ
ครับครับ
ครับครับสวัสดีครับ